สยามเซ็นเตอร์และพันธมิตร ร่วมฉลอง Pride Month จัดแคมเปญสยามเซ็นเตอร์ The World of Freedom and Pride ตอกย้ำการเป็นสถานที่แห่งการส่งเสริมและสร้างคุณค่าทุกความต่างและหลากหลาย และการมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียม
จริงๆแล้วสยามเซ็นเตอร์เนี่ยมีความโดดเด่นทางด้านอารยสถาปัตย์การออกแบบโครงสร้างนะคะที่มุ่งเน้นนะคะแล้วก็ตอบโจทย์ทั้งบริการนะคะแล้วก็ทางด้านประสบการณ์ที่ทุกคนทุกกลุ่มในสังคมจะได้รับอย่างเท่าเทียมกันค่ะก็สยามเซ็นเตอร์ร่วมกับพันธมิตรหลากหลายนะคะจัดงานสยามเซ็นเตอร์ The World of Freedom and Pride นะคะครั้งนี้ขึ้นมาตลอดเดือนนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เริ่มตั้งแต่มี cover dance มี drag show นะคะมี art นะคะแล้วก็มีที่สำคัญคือมีในส่วนของการจัดทอล์กโชว์ถึง 2 ครั้งด้วยกันนะคะที่สำคัญนะคะมีการร่วมมือจากผู้เช่าและก็ร้านค้าในสยามเซ็นเตอร์อย่างมากมายนะคะ บางร้านเป็นคอลเลกชันที่เกิดขึ้นที่สยามเซ็นเตอร์ที่เดียวนะคะก็สามารถจะมาร่วมชมได้ตลอดเดือนนี้ค่ะ
Diversity, equality, and inclusion are really at the core of the mandate of UNDP. These are values that cut across every work that we do in Thailand and around the world. The whole idea of delivering to member states the Sustainable Development Goals, those 17 SDGs, they have as one of their fundamental principles the idea of leaving no one behind. Protect their rights, promote their rights, and ensure that they are fully included in society, meaning, having access to services, but also being able to fulfill their aspirations in terms of professional careers, in terms of social interactions, even simple access to services.
มีโรง
ภาพยนตร์ของดูมันดีเนาะ
Secret เป็น Secret Theater ด้วยครับ ก็มีหลายกิจกรรมให้เลือกทำกันที่มา
ใช่ครับ นะครับผมมีจุดเช็คอินมีจุดถ่ายรูปเต็มเลยนะครับผม
ใช่ครับผมมาช่วยกันเป็นกระบอกเสียงแล้วกันนะ ให้สนับสนุนให้ความเข้าใจ LGBTQ+ ที่ถูกต้องครับผม
ครับผม
อยากให้ทุกคนมากันครับ